เชิญ
ขออนุญาตพระอาจารย์สักนิดหนึ่งครับ ตอนนี้ก็อยู่ในห่วงเวลาที่ สาธุชนทั้งหลายเนี่ยก็ได้รับทราบข่าวถึงการจัดพุทธจยันตี ในการฉลองที่ยิ่งใหญ่ สองพันหกร้อย ปี เมื่อเราได้พบข่าวตามทีวี หนังสือพิมพ์ ก็รู้สึกสังหลดสลดใจ ประมาณหนึ่ง โดยเหตุผลว่า ระยะหลังนี้ มี ดูเหมือนว่าจะมี ข่าวเรื่องของพระบ่อยครั้ง
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้ญาติโยมได้รู้สึกสลดสังเวช จะเกิดด้วยเหตุใดต้นเหตุเป็นอย่างไรก็ก็ไม่ได้สืบค้นเพียงแต่ว่า
อ่าฮะ
การ อุปสมบท ซึ่งเป็นต้นเหตุ ของการที่ทางพุทธศาสนาเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกสกรีนหรือว่าไม่มีการสกรีนในในอะไรก็ตามนะครับพระเดชพระคุณอาจารย์ครับ
อ่าฮะ
แต่ว่า สิ่งที่พบได้เห็นเนี่ยญาติโยมทั้งหลายก็เพียงแต่ว่ารู้สึกว่าไม่สบายใจ ดังนั้น ในเนื้อนาบุญตรงนี้เนี่ย เราควรทำอย่างไรกับสิ่งเหล่านี้ครับพระอาจารย์ครับ
อ๋อไม่ยากไม่ยากเรื่องนี้แก้ง่ายมากนะ แต่ต้องอาศัยความใจเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวหน่อย นะต้องยึดมั่นอยู่กับพระผู้มีพระภาคเจ้านะแล้วโยมแก้ได้แน่นอน เราต้องรู้ว่า ในความเป็นพระเป็นสงฆ์ของพระตถาคตเนี่ย เอาอะไรมาเป็นตัววัด เอาข้อปฏิบัติมาเป็นตัววัด ไม่ใช่ว่า ห่มจีวร นะโกนหัวห่มจีวรสวมเครื่องแบบ ของพระศาสดาแล้วเป็นภิกษุนะ เป็นที่ข้อปฏิบัติ พระเจ้าตรัสไว้ในพระสูตรหนึ่งนะ พระองค์เปรียบเหมือนลาที่เดินตามฝูงโค นะ พระองค์บอกว่ากีบเท้ามันก็ไม่เหมือนสีมันก็ไม่เหมือนเสียงมันก็ไม่เหมือนแต่มันก็ร้องอยู่ว่ากูเป็นโคกูเป็นโคนะ ภิกษุบางรูป ในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกัน ศีลสิกขาของเขาก็ไม่เหมือนกับภิกษุทั้งหลาย จิตตสิกขาก็ไม่เหมือนกับภิกษุทั้งหลาย ปัญญาสิกขาก็ไม่เหมือนกับภิกษุทั้งหลาย ก็ร้องเอาอยู่เองว่าข้าก็เป็นภิกษุข้าก็เป็นภิกษุดังนี้ เห็นไหม ดังนั้นเราชาวพุทธ ต้องทราบ ธรรมและวินัยที่ตถาคตบัญญัติเอาไว้ โยมจะได้มีมาตรฐานหลักเกณฑ์ในการวัดสอบภิกษุได้ว่านี้เป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้หรือไม่ เข้าใจไหม นั่นแหละเราต้องเข้ามาเสพคบธรรมะพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่งั้นเราจะตัดสินยังไงอะโยมตัดสินไม่ได้ เพราะเราก็ไม่รู้โดน พระรูปนั้นหลอกว่าอ๋ออย่างนี้ถูกต้องพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้อ่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย นะชัก iPad ขึ้นมาคีย์เลยนะสอนอย่างนี้ใช่ไหมคะกดสแกนหาปุ๊บไม่มีเสร็จเราท่านสอนผิดจากพระศาสดาเห็นไหมอ่าณวันนี้อาตมาจึงพยายามแจกข้อมูลให้กับพวกเราทุกคนเพื่อให้ทุกคนมีข้อมูลอยู่ในมือเท่ากัน ไม่มีใครหลอกใครได้โยมณวันนี้ไม่มีใครหลอกใครได้แล้วพระก็หลอกเราไม่ได้นะเพราะนี่คือข้อมูลที่เกิดมาก่อนพระทุกรูปในยุคปัจจุบันใช่ไหมอ่าดังนั้น <coughs> ถ้าโยมเนี่ยศึกษาพุทธวจนะมาก ไม่มีใครหลอกเราได้โยมพระก็หลอกเราไม่ได้ นะ และวิธีแก้ผู้เจ้าบอกว่า ท่านตรัสไว้กับเรื่องของ <coughs> นางภิกษุณี นะ ที่ไปเจอภิกษุไม่ดีผู้เจ้าบอกว่าอย่ากราบไหว้ นะนี่มุมหนึ่ง ตรัสไว้กับข้าบดีที่ไปเจอพระไม่ดีผู้เจ้าบอกว่าอย่าสนับสนุน สองอันมารวมกันหนึ่งอย่ากราบไหว้สองอย่าสนับสนุนพระพวกนี้จะหมดไปค่อยๆหมดไป พระอยู่ได้ด้วยการสนับสนุนของญาติโยมนะ ถ้าญาติโยมสนับสนุนเขาต่อเขาก็อยู่ได้ และพระไม่ดีก็จะเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นเรื่อยๆ พระที่ดีก็เป็นอย่างไรผู้เจ้าก็บอกว่าเมื่อพระไม่ดีเติบใหญ่ขึ้นพระที่ดีก็ต้องนั่งนิ่งก้มหน้าคอตกซบเซาท่ามกลางสงฆ์พูดอะไรไม่ได้นะเพราะหมู่ไม่ดีมันมากกว่า หน้าที่ของเราไม่ต้องไปฆ่าฟันท่านโยมไม่ต้องไปฆ่าฟันนะมันเป็นอกุศล แค่โยมหยุดสนับสนุนหยุดกราบไหว้ถึงบอกว่าต้องเข้มแข็งหน่อย แล้วพระพวกนี้จะเปลี่ยนพฤติกรรมเอง เพราะว่า ถ้าเราสนับสนุนในสิ่งที่ผิด ไม่เห็นมีอะไรทำผิดก็อยู่ได้ เขาก็จะไม่แก้ไขพฤติกรรม นะอ่าดังนั้นพระเจ้ามีวิธีแก้หมดแล้ว เดินตามพระผู้มีพระภาคเจ้า นะ <coughs> หรือวิธีลงโทษ เพื่อแก้ไขทิฏฐิและพฤติกรรมของภิกษุที่ทำผิดตามธรรม ที่ว่าด้วยมรรคและปฏิปทาเช่นมีปฏิปทาในการดำเนินชีวิตผิดสอนผิดนะมีห้าอย่างหนึ่ง ตัชนียกรรมนะตักเตือนหรือข่มขู่สองนิยสกรรมถอดยศหรือตัดสิทธิ์ ลดพรรษาเหลือศูนย์ไปถือนิสัยใหม่อบรมใหม่ ปภาชนียกรรมขับออกจากพื้นที่ปฏิสารณียกรรมกลับไปขอโทษคฤหัสถ์อุเขปนียกรรมไล่ออกจากหมู่ นี่เป็นวิธีการลงโทษของภิกษุที่กระทำผิดตามธรรมที่ว่าด้วยมรรคและปฏิปทา ส่วนความผิดที่ว่าด้วยศีลอันยิ่งหรือปฏิโมกข์อันยิ่งปฏิโมกข์อันยิ่งหรืออาชีวะอันยิ่งนั้น ก็มีเรื่องของอาบัติอ่าถ้าผิดสี่ข้อปาราชิกออกจากความเป็นพระไป นะสิบสามข้ออยู่กรรมที่เหลือปลงได้ด้วยวาจา ดังนั้นความผิดของพระเนี่ย ต้องกลับมาใช้พุทธบัญญัติ ที่ศาสดาได้บัญญัติเอาไว้อย่าไปคิดเองนะ เมื่อเราคิดเองบัญญัติเอง พระก็จะไม่ยอมรับ นะ พระทานเหล้าถูกจับสึก มันแรงเกินไปเพราะผู้เจ้า บอกว่าเป็นแค่อาบัติปาจิตตี นะ แต่พระที่อวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตน โยมเข้าไปหากันเต็มเลยแต่ผู้เจ้าบอกเนี่ยปาราชิกแล้วขาดจากความเป็นพระเห็นนะอ่า บางทีเราเห็นต่างกับศาสดานะ ดังนั้นเนี่ยยอมผู้เจ้าคนเดียวโยมยอมผู้เจ้าคนเดียวนะว่าพระองค์เนี่ยวางน้ำหนักไว้อย่างไรขอให้เดินตามอย่างนั้นอย่าสร้างบัญญัติใหม่อย่าสร้างน้ำหนักของความผิดใหม่ ขอให้ช่วยกันกลับไปใช้บัญญัติที่ สัพพัญญูผู้รู้ทุกเรื่อง อนาคตเป็นพันๆหมื่นๆปีแสนแสนล้านล้านปีรู้หมดบัญญัติไว้เรียบร้อยหมดแล้วขอให้ช่วยใช้ธรรมะและวินัยที่ศาสดาบัญญัติเอาไว้ นั่นแหละ ศาสนาเจริญแน่นอนเลยแล้วสร้างคนดีให้มากๆนะให้คนดีให้พระดีมีมากกว่าพระไม่ดี นะ ผู้เจ้าบอกเมื่อพระดีมีมากมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะพระที่ไม่ดีก็ต้องนั่งนิ่งก้มหน้าคอตกซบเซาท่ามกลางสงฆ์ นะ ดังนั้นอาตมาจึงพยายามไปเผยแผ่พุทธวจนะให้กับพระเช่นที่สุรินทร์เจ็ดร้อยรูป <coughs> นะ อาตมาไปบรรยายเรื่องพุทธวจนะนี่แหละคำของพระตถาคตโยงใยให้เขาทราบบอกว่าพวกท่านเนี่ยมีที่พึ่งพระศาสดาท่านไม่ต้องพึ่งใครหรอกนะที่สุรินทร์เจ็ดร้อยรูป ที่บุรีรัมย์สี่ร้อยรูป นะ ที่ถ้ำดาวเขาแก้ว นะอ่ามีที่ไหนที่บุรีรัมย์ลองไปดูสิ อ่า มีที่บุรีรัมย์สี่ร้อยรูปนะที่ถ้ำดาวเขาแก้วอีกสี่ร้อยรูปนะ <coughs> ก็พูดเรื่องพุทธวจนะนี่แหละให้เขาฟัง นะ พยายามวางคำที่แต่งขึ้นใหม่ลงซะ นะ ก็จะมีพระที่เข้าใจและเห็นด้วยเริ่มมาศึกษาก็มาฝึกที่วัดอาตมาอยู่ยี่สิบหกวัด นะ อันนี้คือภาพที่ พระมายี่สิบหกวัดมาฝึกที่วัดอาตมากันนะเราก็ฝึกท่านทำอะไรย้อมจีวรนะล้างบาตรเช็ดบาตรฝึกกิจข้อวัดต่างๆถ้าพระ ใช้จีวรที่ทำตามกรรมวิธีที่พระเจ้าบัญญัติสีจะเหมือนกันทั่วประเทศเลยนะ ไม่ใช่อาตมาอยากได้สีนี้นะ แต่ย้อมด้วยน้ำฝาดคือน้ำที่ได้จากเปลือกไม้แก่นไม้ลูกไม้ใบไม้อันนี้ได้จากเปลือกมังคุดกับแก่นขนุนสีมันก็จะออกมาอย่างเงี้ยโยมโยมจะเห็นว่าพระมาจีวรหลากหลาย นะ จับย้อมเหมือนกันหมดเลยสอนวิธีย้อมให้ท่าน นะให้ท่านรู้ว่าฉันในบาตรเป็นยังไงฉันมื้อเดียวเป็นยังไงนะ ทำข้อวัดปฏิบัติอะไรต่างๆ นะ ตอนนี้มีพระจำนวนมากนะเข้ามาฝึกที่วัดอาตมามาขอข้อมูลก็มีมาอยู่กันเจ็ดวันสิบวันแล้วก็กลับไปเปลี่ยนแปลงที่วัดของท่านอย่างอีกรูปหนึ่งพระมหาโอทกเจ้าคณะอำเภอที่จังหวัดตรัง นะ ท่านก็เอาหนังสืออาตมานี่เห็นนะ ท่านการหนังสืออินทรีย์สังวรนี่ที่ท่านถืออยู่นี่สอนญาติโยมเลยนะสอนตามพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่พูดเองละพูดตามพระศาสดาเห็นนะ ที่วัดท่านเนี่ยเปลี่ยนใหม่เลยติดป้ายเนื้อแท้ที่ไม่อันตรธานนะ คือคำพระศาสดาคำพระตถาคต นะ สอนญาติโยมด้วยการขึ้นจอโปรเจคเตอร์อย่างนี้เหมือนที่ขึ้นให้ให้ดูทุกวันนี้เห็นนะอ่า รองเจ้าหน้าอำเภอที่จังหวัดบึงกาฬ นะพระที่หนองคายนะเดินทางมาที่วัดอาตมาขอหนังสือซีดีอะไรมาให้ พระอีกรูปมาจากกาญจนบุรีอายุแปดสิบกว่าละห้าสิบกว่าพรรษานะบอกโอ้โหท่านสอนพุทธวจนะเนี่ยผมชอบมากเลยนะแล้วก็มาขอหนังสือแก้กรรมไปสองร้อยเล่มเราก็มอบให้ท่านไป นะท่านจะได้ไปแก้ความเห็นผิดนะใน ในวัดของท่านนะให้ความรู้กับพุทธบริษัทในจังหวัดของท่าน เจ้าวาดที่นครศรีธรรมราชนะ พระที่สวีเดนนะบินมาจากสวีเดนเพราะอาตมา ส่งทางออนไลน์ไปทั่วโลก นะตอนนี้ก็ นะ ที่เยอรมันตั้งพุทธวจนะสมาคมขึ้นนะจดทะเบียนเรียบร้อยนะนิมนต์ให้อาตมาไปช่วยเปิดหน่อยนะ <laughs> ที่ฝรั่งเศสนะที่สวีเดนที่อเมริกานะอ่าก็ดี นะ อาตมาว่าก็ได้ผลนะ อ่า ทุกคนตื่นตัวและทำให้ทุกคนเนี่ยพึ่งตนเองได้ เพราะผู้เจ้าให้พึ่งตนและพึ่งธรรมะ นะ พึ่งอาตมาคนเดียวไม่ได้โยมนะ ทุกคนเนี่ยมีศักยภาพ นะ ในการที่จะเรียนรู้คำพระตถาคตได้ทั้งนั้น อาตมาก็รู้หน่อยหนึ่งโยมก็รู้หน่อยหนึ่งคนนี้ก็รู้หน่อยคนละหน่อยแล้วมานั่งคุยกันเนี่ยนะ ผู้เจ้าบอกเธอจะเป็นบริษัทที่เลิศ นะ ไม่มีใครเก็บเกี่ยวคำของพระองค์ได้หมดหรอกโยม นะ นี่เป็นภูมิความรู้ของสัพพัญญูนะ <laughs> ไม่มีใครเก็บเกี่ยวหมด